Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมฟรีอีกหนึ่งเกมที่จุดนี้ทาง Epic Games ได้แจกนั่นเอง ก่อนอื่นนะฮะเราก็เข้ามาที่แอป Epic Games กันก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ร้านค้า แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับเกมฟรีก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ
Nazi scum.
You've stayed with us for fourteen years.
The Nazis rule the world now.
I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight.
B J Blazkowicz.
I thought I was a goner, and here you are, back from the dead. Ready to set things straight, Wyatt.
We are finally strong enough to strike at their operations. The days of scurrying like rats are over.
General Death's Head is nearer to us now than he's been in years. We eliminate the General, we cut the head off the Kraut war machine.
There's uh, one more thing. It's quite critical.
I like you, such a resilient specimen.
Let me tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me?
Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand!
Boom, boom, boom.
ก็หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างคร่าวๆไปแล้วนะครับ เกม Wolfenstein The New Order นะฮะ ก็เป็นเกมแนวเดินหน้ายิงนะฮะ อ่า เป็นเกมแนวแอคชั่นนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวสงครามนะฮะ สงครามนาซีนะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจเกมนี้นะฮะ ก็สามารถคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเราเลยนะครับ ก็หลังจากที่เรารับมาแล้วนะครับ เราจะโหลดมาเล่นตอนไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการแจกฟรีถาวรนั่นเอง ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะหมดเขตในวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ เวลา สี่ทุ่มตรงนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ